มาดูช่วง จากต่อเวลาครับครึ่งเวลาหลังแล้วครับ ช็อตที่สองแล้ว พอดีแบตร้อนไปหน่อยเมื่อกี้ นิดนิด ปิยบุตรยกมา มองไม่เห็นไม่ทราบว่าเท้าเข้าไปในเส้นหรือว่า เดินข้างลุยกันมาครับปฐวัฒน์โพเทพมาอากูลคำบรรลือ อากูลเปิดให้ปฐวัฒน์โพเทพ ขอคืนให้อนุสรณ์อ้นชู ถ้าเสมอกันจะยิงลูกโทษหรือเปล่าเนี่ย ลูกโทษปานวัฒน์ชัยยอดแต่เวลายังไม่หมดยังไม่นับผลครับ ปานวัฒน์ชัยยอดของอบตถ้ำยังได้บอลอยู่ครับให้อนุสรณ์อ้นชู ที่ปานวัฒน์อีกทีนึง ยิงติดวรากรมาน้อยครับ สามต่อสามครับเสมอกันอยู่ครับครึ่งเวลาหลังช่วงท้ายเกมรอบรองชนะเลิศคู่แรกอบตถ้ำกระต่ายทองสีน้ำเงินสีแดงอบตคุยบ้านอง เอาสุริยาเปิดมาให้จักริดโอ้โหแม่ตรงนี้ติดพานุวัฒน์อังกูล เจอกับสุภเสร็จอุดมสุขขึ้นหน้าเวลาคืนหลังให้อนุสรณ์อ้นชูอนุสรณ์ฝากคืนให้อังกูลคำบรรลือ อังกูลล็อก บัง เอาโดนทิ้งมาแล้วครับโอ้จักริดเปิด ลูกนี้ ปฐวัฒน์โพเทพเคาะมาให้อนุสรณ์อ้นชูจ่ายเร็วให้พานุวัฒน์เบิ้ลมาเอาโดน ถึงสีจ่ายไปให้กับ สุภเสร็จอุดมสุขไปได้ไหมสุภเสร็จปิยบุตร ลูกกระชอกก็ถึงอันพานุวัฒน์ เคาะมาให้กับธนวัฒน์โพเทพ ยิงยัดเข้าไปไม่ได้ครับ อนุสรณ์อ้นชูได้บอลเคาะข้างให้พานุวัฒน์ชัยยอดพานุวัฒน์เปิดติด เอางัดมาได้ครับจากกิจจ่ายเร็วมาให้กับปิยบุตรไหลมาให้กับวรากรมาน้อย วรากร โอ้ ตัดสินใจช้านิดเดียวบอลโอ้โหเกือบไปครับพานุวัฒน์ชัยยอด เกือบไปแล้วครับ อันนี้ปิยบุตรร่วมไทยครับ ปิยบุตร เอาโดนฉกไปแล้วอังกูลยิงโอ้โหนฤพลไพโรจน์ เซฟได้มากมายปิยบุตรล็อกหลบมา ยิงแล้วแหมติดแต่ติดพวกเดียวกันออกไปครับ โอ้โห เกมไปครับทั้งฝั่งทีมอบตธรรมดาทอง อังกูลคำลือขึ้นหลังให้อนุสรณ์อ้นชูขวามาให้สุริยาตาเฮง สุริยายกมาให้ธนวัฒน์โพเทพตวัดเปิดมาให้สุริยาต่อติดบล็อกวันชัยเดชผล ออกไปครับตรงนี้
Not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet,
ธนวัฒน์มาติดบล็อกครับตรงนี้สุริยาตาเฮงคืนหลังมาอนุสรณ์เปิดให้อังกูลยิงนฤพลโอ้โหแซฟไปได้กว้างเปิดมาให้ปิยบุตรเอาบอลลง ล็อกซ้ายโอ้โห ไม่ได้ครับตรงนี้ อังกูลที่ยังอนุพลเซฟอีกแล้วครับธนวัฒน์โพเทพโอ้โหลูกนี้ โอ้โหยังสามต่อสามอยู่ครับ เกมลุ้นระทึกนะครับ ช่วงท้ายเกม ไก่ จะ รู้แล้วครับปีหมดมาเกี่ยวไม่ได้ครับตรงนี้ อนุวัฒน์ปานเพชรมาให้อังกูลพาบอลหนีไป เอาตรงนี้ ผู้เสียให้ทั้งฝั่งอบตท่ากระต่ายทอง มาที่พานุวัฒน์ชัยยอดพานุวัฒน์เกาะคืนมาให้อนุสรณ์แต่ให้อังกูล อังกูลมาให้ธนวัฒน์พอเทพแตะหนีมา พานุวัฒน์ตัดเข้าซ้ายวิ่งหนีอีกทีนึง ขึ้นหน้าไม่ได้คืนหลังมาให้พานุวัฒน์อนุสรณ์บนชูมาที่ธนวัฒน์โพเทพ โอ้โหฉลับอังกูลมาเกือบไปครับ โอ้โห ยังสามต่อสามนะครับครึ่งเวลาหลัง รอบรองชนะเลิศ ฟุตซอล กีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ ครั้งที่สิบหก วันนี้ก็ อยู่ในช่วงคู่แรกครับรอบรอง วันชัยบัง ผู้ตัดสินบอกลักษณะเปิดสุ่มให้ทั้งฝั่งทีม เล่นเร็วมาแล้วครับปีบทร่วมไทยปีบทโอ้โหไม่ผ่านอังกูลคำเลือสกัด ก็เป็นนั้นว่า เสมอกันไปครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก สามต่อสามครับ อบตคุณผู้ชมสีแดง กับทีมอบตท่ากระต่ายทองสีน้ำเงินต้องหาผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศโดยการยิงจุดโทษกันครับ โอ้โหสนุกมากครับ
ขอชี้แจงการ การยิงจุดโทษนะครับ ตามระเบียบเราก็จะ ใช้ฝ่ายละห้าคนนะครับยิงห้าคนเหมือนฟุตบอลใหญ่นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ยิงหมดนะครับ กรรมการได้ช่วยนับว่าฝ่ายแต่ละฝ่ายมีรายชื่อเท่ากันหรือเปล่า มีผู้เล่นเท่ากันหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ ต้องตัดจำนวนให้เท่ากัน หกคน ก็ เป็นเกมที่ คุ้มค่าต่อการเชียร์นะครับสนุกสนานตื่นเต้น สามต่อสามนะครับ ใครชนะไปเข้าชิงก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ กองเชียร์ทั้งสองฝ่าย กรี๊ดจนลืมอายุเลยครับ ยิงเฉียดไปเฉียดมาถากไปถากมามันเสียวเว้ยต้องกรี๊ดกันหน่อย อ้าว ลงมาหกคนลงมาหกคน ทีมที่น้อยที่สุดมีหกคน เอาเลยหกคนครับมีหกคน หกคนที่ ที่ดีที่สุดครับที่ดีที่สุด สุขภาพจิตดีที่สุดหัวใจแกร่งที่สุด เอาทาย เสียงทายนะครับ
ดูดูลูกโทษแล้วตรงไหมตรงไหม ตรงตรงครับตรงเพราะผมตั้งไว้อยู่แล้ว
อบต.ถ้ำจะยิงก่อนใช่ไหมครับ นักกีฬาทั้งหมดอยู่ในสนามนะครับห้ามออกนะครับอยู่เกินครึ่งสนามขึ้นมา เกินครึ่งสนามขึ้นมานะครับ ขอเช็คนะครับ กรรมการต้องยืน แจ็คต้องมาช่วยกลางสนามคน ยืนคอมเส้นคนหนึ่งนะ ต้องเป็น มีความละเอียดรอบคอบนะครับ เพราะบอลไวเราไม่มีโกลายครับ ขนาดยืนค่อมเส้นอยู่บางทีมยังเถียงกรรมการอีก <laughs> ก็ไม่ว่ากันแต่เพียงแต่บอกให้รู้ว่าเราเที่ยงตรงที่สุดนะครับ คนแรกครับสัตวัฒน์โพเทพจะเริ่มยิงครับ คุณว่าเข้าหรือไม่เข้า เข้าไม่เข้า คำตอบคือ นี่ ถ้าโดนกล่องดวงใจอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ ผู้รักษาประตูฟุตซอลนี่ต้องแข็งแกร่งทั้งกายและใจครับ อวัยวะทุกส่วนต้องแข็งหมดนะครับ ปิยบุตรนวมไทยยิงเข้าไม่เข้า เข้าไหม คำตอบคือ หลุดกรอบไปครับ อายเลยครับเอาผ้าปิดหน้าเลยปิยบุตร เอาเวลายังมีนะครับยิงห้าคนพลาดคนเดียว กระตุ้นกันหน่อยกระตุ้นกันหน่อยพานุวัฒน์ชัยยอดคนที่สองของอบต.ถ้ำ เอาบอลมาวางเคาะสามทีบนเจ้าพ่อเจ้าแม่ไก่หนึ่งตัว ถ้าเข้า เข้าไม่เข้า เข้าไหม คำตอบคือคือ โอ้ ประตูนี่ในเกมเล่นดีมากครับขอชมเชยครับแต่พอรับลูกโทษนี่น่าสงสาร คนที่สอง จากกิจมาน้อยครับ คนจริงพร้อมผอมประตูอ้วนๆครับ เข้าไม่เข้า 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 คำตอบคือ ออกน้องสาว โอ้ย คุยเป็นองค์ ถ้ำกระต่ายทองบนไก่หนึ่งตัวคุยเป็นองค์ต้องบนไก่สองตัวครับ คนที่สาม อังคูลคำมลือ เข้าไม่เข้า เข้าไหม คำตอบคือ คือ คืออ้าวไปเข้าครับอายเลยครับมือปิดหน้าเลยครับเผยผล เอาละครับ คุยเป็นองค์ คุยเป็นองค์ยังไม่หมดความหวังครับ วันชัย วันชัยเดชผลแค่นามสกุลเขาก็รู้ว่าใหญ่ขนาดไหน เดชผลสักอย่างวันชัย เข้าไม่เข้า เข้าไหม คำตอบคือ อ้าวเข้าครับไป สอง คนที่สามนะครับแต่ว่าอบตถ้ำได้เปรียบ ไม่สามคน อบตถ้ำไม่เข้าหนึ่ง หัวเป็นองค์ไม่เข้าสองคนที่สาม สุริยะอาร์เซนอล ฉายาเขา เข้าไหม อ้าวครับ นำไปสามหนึ่งครับเข้าคนที่สี่ ต้องเข้านะครับ วรกรมาน้อย วันนี้วรกรลงสนามทำให้อบตถ้ำเงิบเลยครับ แต่ก็ มาวัดจุดโทษวรากร จะทำได้ดีเหมือนตอนแข่งหรือเปล่าเข้าไม่เข้า อ้าว ประตูเซฟไม่ได้ ผลการแข่งขันครับ อบตถ้ำกระต่ายทองชนะไป จากการยิงจุดโทษสามต่อหนึ่งรวมในเกมเป็นหกต่อสี่นะครับ เป็นสมศักดิ์ศรีครับดีทุกท่านครับดีทุก ทุกทีมทุกคนนะครับขอชมเชยนะครับ ก็เป็น บุญตาของกองเชียร์นะครับที่ได้ดูบอล